Is walking street only Sunday daily at Phuket, Thailand. Check this out. อันนี้อะไรเอ่ย
ข้าวไข่เจียวแถมน้ำพริกจ้า
อ๋อ ไข่เจียวแถมน้ำพริก ก็ขอเดินดูก่อนแล้วกันนะครับ Just walking around. Will not buy anything or will not buy the food. Just wanna show around. Thanks for watching from Phuket, Thailand.
ใหญ่มาก เคยเห็นแต่แค่งามเมืองย่า
The biggest mango จินหง from Chiang Mai ครับ How big is it? Very big. เอ้ยลูกนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
อันนี้ประมาณโลครึ่งแล้วก็นี่แต่มันมีโลครึ่งถึง2 โลถามลูกหน้า
อ๋อ
กินกี่คนต่อลูก
อ่ะ ซื้อหน่อย ชิมหน่อย อร่อยไหม
ลูกเท่าไหร่คะ
รับประกันเลยครับ อันนี้80 บาททุกลูกนะ3-4 ลูกเนี่ย อันนี้ประมาณโลนึง
เอ้ย มีลูกเล็กไหมอ่ะพี่ หรือว่า
เล็กเหรอ
ถ้าลูกเล็กมันจะคนละแบบกับนี้ใช่ไหม
อันนี้มันเป็นหวานเป็นเปรี้ยวหวานมัน อันนี้จะเป็นกินผงคือจะหวานมัน
เอาไป ลูกหนึ่ง
จัดไปเลยไม่ผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
จัดไป This is the big mango or we call จินหง mango from เชียงใหม่
พี่ปลูกเอาเองปะคะ
อะไรจ๊ะ
ปลูกเอาเองปะคะ
ไม่จ้ะถ้าปลูกเองผมก็เป็นเจ้าของฟาร์มมีขี่ม้า
มาพี่ขอ โอเค โอ้โห สุดยอด
รับประกันครับ
มันหวาน หวานแล้วมันไม่เปรี้ยวเลย
ฟินใช่ไหม
เพราะมันจะมาแค่ปีหนึ่งจะมาแค่เดือนเดียวแล้วก็หายไปเลยฮะแต่ตอนนี้ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่
สนิทเลย
หมายถึงว่า
อร่อยเนาะ
นะฮะผมเคยปลูกไว้แล้วทีนี้ว่าหนอนมันใช้เยอะ เรามาอยู่ที่นี่แล้วไม่มีเวลาดูแล
มันไม่มีรากแก้วไงมันเป็นกิ่งตอนนะมันตายง่าย
ตายง่าย
อ๋อ แป๊บๆเผลอแป๊บๆเนี่ย
ใช่
อะไรนะ
แบ่งเป็นสองถุง
ได้จ้ะ
โอเคครับ recommended from Walking Street at Phuket, Thailand อันนี้ร้านพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ร้านมะม่วงก็เคยจ้ะ
มะม่วงเกลือเคยภูเก็ตเจียเจีย
มะม่วงสามรส เกลือเคยนี่คืออะไรคะ เหมือนกันกับน้ำปลาหวานปะ
คือน้ำปลาหวานอันนี้ก็เคย
อ๋อนี่
คล้ายๆกันแต่ว่า
เจเจียเจเจียนี่คือแท้ๆภูเก็ต
แท้ๆ
ภูเก็ตแท้ๆเป็นสูตรอาหารพื้นเมือง
ก็คือพี่มาตลอดนะทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ครับร้านประจำอยู่ที่โรงพยาบาลอบจ
โอเค อ๋อ ร้านประจำอยู่ที่โรงพยาบาลอบจ.ตามไปที่โรงพยาบาลกันได้
พยาบาลอบจ
ขายอยู่ที่โรงอาหารใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ครับผม
คาเฟ่เทเรีย
แคนทีนชั้น3เลยจ้ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ตกตัง